ไปค่ะ ตอนนี้เรากำลังไปแล้วนะคะรถลีมูซีนของเรานะคะเดินทางด้วย2ล้อนะขับเครื่องยนต์ด้วยน้ำมันเบนซินนะคะตอนนี้เราจะขึ้นโหนขามจากโหนขามเราก็จะไปดงนาต่อดูธรรมชาตินะคะภูเขาด้านหน้านะสาวไฮโซสวยบ้านนานะคะตอนนี้เรากำลังไปนะคะ สองสาวเล่าเรื่องอีอีนะคะตอนนี้ดูทางนะคะดูทางนะคะขับรถไปด้วยพูดไปด้วยนะคะด้วยธรรมชาตินะดีวันนี้ที่ฝนไม่ตกเด้อฝนตกคือสิมาบ่ได้เด้อพี่น้อง เบื้องทางที่ล่ะ ทางแดง
รถเราก็ไปได้เกียร์สองนะคะ
เกียร์สองนะคะเกียร์สี่บืนไม่ขึ้นค่ะ
ทีนี้แล้วนะพี่
กว่าจะถึงนะคะด้วยระยะทางหลายสิบกิโลนะคะขึ้นมาวันนี้ ก็เลยถ่ายทอดให้ทุกคนได้ดูอยากให้ทุกคนเห็นความงามของธรรมชาตินะคะที่อำเภอศรีเมืองใหม่นะคะตอนนี้เอชาเอชาเอื้อ ว้าวเราขึ้นเนินเราก็ต้องใช้เสียงนิดนึงเพื่อให้กำลังใจรถลิมูซีนของเรานะอุ้ยฝาหลอดล่วงนะคะ ไปต่อฮะ
น้ำที่ระเบิด
โอ้ยไปต่อไม่รอแล้วนะ อีกนิดเดียวนะคะดูซิว่าไปถึงนู่นน้ำเราจะเหลือสักเท่าไหร่
เราทิ้งดีไหมคะ
อะไรนะ
เราทิ้งน้ำดีไหมคะ
เดี๋ยวเราค่อยๆขึ้นก่อนแป๊บหนึ่งวิชา ได้อยู่ได้อยู่ ไปนะตอนนี้เราจะมุ่งหน้าไปโรงเรียนตชดนะคะบ้านดงนานะครับเพื่อเตรียมงานต่างๆให้เป็นกลุ่มอาชีพของชาวบ้าน ระยะทางเนี่ยนะคะก็ดูได้เลยว่ากว่าเราจะมาถึงเนี่ยต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะคะแล้วก็ ความอดทนเท่าไหร่ นี่เขาเรียกว่า จิตวิญญาณ ไม่ใช่แค่จิตอาสานะจิตวิญญาณในการให้ คุณครูทั้งสองนะฮะกำลังเดินทางไปดูทางนะฮะเราจะผ่านไปได้ไหมนะฮะ นี่เราจะไปเล่นสไลเดอร์กันหรือเปล่านะฮะเราต้องค่อยๆไป ข้างนี้ก็เป็นน้ำนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันคือลื่นมันลื่นนะโอ้ยโอ้ย จะตีคุบกี่ตมนะคะ เพราะปกติเด็กหัวขวนเด้อเมื่อหอดนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยายดี
อุ้ยตรงนี้มันอยู่ทางโค้ง
ยายคอยยื้อให้เขาลงบ่
เดี๋ยวอุ้ยมันสีบอสแลกบ่
ยายคอยลงบ่
มันสีบอสแลกบ่เดี๋ยวมันสีบอสแลกบ่ เดี๋ยว ต้องตัดใจ ไม่ได้นะ ได้โอ้ยน้ำฟง ได้อยู่ แม้จะมีอุปสรรคแค่ไหนนะคะเราก็ฟันฝ่ามาได้เด้อถ้าใจสู้ โอ้ยดูธรรมชาติภูเขานะคะ โอ้ยแข็งแบบเมื่อยได้บางหัน แต่ไรได้เกือกขี้ตมเมื่อเลย โอ้ยดูเส้นทาง โอ้โอ้ว้าวโอ้อูบะอูลาลาอ่ะ เนี่ยต้องขับอย่างนี้นะ
ยายเขาลงโบขยะ
อุ้ย เดี๋ยวเรามาเส้นนี้
ยายเขาลงแล้วเขายาย มึงเขาสิไปถ่ายเจ้า
ได้อยู่ได้อยู่ เออ เดี๋ยวไปหอดโรงเรียนเจ้าจังลบไปทายข่อยขี่มอเตอร์ไซค์เขาโรงเรียน
เออ
เนี่ย ต้องค่อยๆไปนะโอ้โอ้โอ้
โอ้ยยาย
อุ้ยเขาไปหาดอกหญ้าด้วย นี่นะคะชาวบ้านเขาไปหาดอกหญ้ามาทำไม้กวาด นี่ดูลำทางดอกหญ้าที่มาทำไม้กวาดสวยงามนะคะเป็นวัสดุธรรมชาตินะเป็นอาชีพที่กลุ่มชาวบ้านแถวนี้เขาทำกัน โอ้ย เก่งกล้ามเนื้อแขนขึ้นหมดแล้วเนี่ย กล้ามตูดก็ขึ้นนะคะเพราะเก่งตูดไปด้วย โอ้ย ไม่ใช่ใครก็ได้นะจะมาขับอย่างนี้เนี่ย อ๋อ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  พ่อถอดจังไปไทยโรงเรียน
มาแล้วจ้ามาแล้ว ลูกค้ามาแล้ว
ไป เบิร์ดละบอ
มันบ่ทันได้เบิด หันล่องข่อยนั่นอีกหัน ไปรอด ไป
ชีวิตหนอ
เอาลงดีๆได้
ฮะ
สิได้ให้
มาถ่ายมาเลย เบิร์ดเรามองลูก
ลองอีก เอามองแล้วสิท้ายให้นี่
พยา มาแล้วค่ะตอนนี้มาถึงแล้วบ้านดงนานะคะ ขึ้นเนินมันขึ้นเนินมันขึ้นเนิน
ไม่ขึ้นเนินไม่ขึ้นเนิน
เขาถึงมาโรงเรียน เดี๋ยวอย่างเดี๋ยวซ้ายเนาะ
เดี๋ยวซ้ายค่ะ
เดี๋ยวซ้ายกำลังจะถึงโรงเรียนแล้วเนี่ยโรงเรียนตชดนะครับบ้านดงมาในบ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบาย น่ารักจังเลย
นี่เรากำลังจะใกล้ถึงโรงเรียนแล้วโรงเรียนตชดของเรา แบบเมื่อยจ้าจ้าบ่แม่นบ่เมื่อยจ้าจ้า ห้าปี ได้เหรอหอมได้เหรอ ได้เหรอห้องได้เหรอ โอ้ย
จะเป็นถุงตัวของผม ไม่ เริ่ม
มาแล้วค่ะนะคะ
อัดสามค่ะ
ตอนนี้เรากำลังมาที่บริเวณป่ายางนะคะเราก็จะมาต้มน้ำปลาร้า
เยิน
เรา
จะขึ้นโนนขามนะคะ
อีกนิดนึงเจอกันนะคะไปแล้วนะคะ
ค่ะเราจะเริ่มขึ้นเขากันนะคะ
ก็ไปไหวแล้ว ขึ้นได้ซื้อแล้ว ใจแล้วเหรอบอ ไปลงไปทางหุ่นอีกขี่รถกลับไปกลับมาอยู่ดิ เขา มาสู่ข้างยาง
ไปลูกไปไปลูกไป
ไป ไป
ติดจะได้อะ
น่าจะเกียร์สองจะคือคนดอยเล็กจะหนึ่ง เจ๋นี่แล้วอยู่หน้าเลื่อนตัวนี้ อยู่ซอซอสอหน้าเลื่อน
ไปค่ะไปลูกไปลูกไปลูกไป
โอ้ อีกยาวไกลค่ะ ไป ซอยลูกเด้อมา
มาลูกมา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 ลูก
คือ อีกนิดนึง กันร้อนอยู่ นะ ชิวๆละมองนี้
ชิวละ
โอ้ย ไปค่ะ ค่อยๆขึ้นเด้อค่อยๆเด้อมาเด้อลูกมาเด้อ โอ้แสงอาทิตย์ส่องตาพอดีนะคะ สวยงาม มา หลบหลุม แบบมืออาชีพ ขึ้นมาสู่ด้านบนแล้วนะคะ หลังจากเมื่อกี้นะคะเราขึ้นแบบ ทางลาดชันแบบหวาดเสียวมากเลย เราก็ ตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะขับรถปลอดภัย เรามาช่วยเรามาทำดีนะคะ ขอให้เราเดินทางโดยสวัสดิภาพ
ถามที่บ้านดง นะคะ เรา
นี่ชิวแล้วค่ะตอนนี้ ทางที่แบบไม่ลาดชัน จะ เพราะว่าทางเป็นหิน มีรถสวนทางมา ไม่ใช่ใครก็ได้นะที่จะขับขึ้นอย่างนี้ เกร็งแขนจนปวดกล้ามเนื้อแขนหมดเลย โอ้ยดูนี่ธรรมชาตินี่คือวัดสวนหินผานางคอยนะคะนี่ก็คือเป็นพุทธสถานอีกสถานที่หนึ่งที่น่าท่องเที่ยวมากด้วยบรรยากาศด้วยความเลื่อมใสของ พุทธศาสนิกชนนะคะที่เราจะมาทำบุญกันเนาะใครเลื่อมใสศรัทธาก็เชิญชวนนะคะนี่ก็จะเป็นวัด สวนหินผานางคอยบรรยากาศด้านล่างจะสวยงามมากติดกับแม่น้ำโขงแล้วก็ทิวภูเขาสวยๆมองแบบภาพ เหมือนใกล้นะติดกับแม่น้ำโขงฝั่งนึงก็เป็นประเทศลาวเลย มันอันซีนมาก คือบอกไว้เลยถ้านั่งรถยนต์มาคืออาจจะไม่ได้รับบรรยากาศแบบนี้นะคะนี่คือเรานั่งมอเตอร์ไซค์มาเราจะได้บรรยากาศโอ้ยไอน้ำกระทบใบหน้าสายลมเบาๆกระทบให้ผมที่มันพลิ้วไหวสวยงามบรรยากาศดีฉ่ำท้องฟ้าสีนวลอำไพนะคะสีเหลืองอ่องนี่ชาวบ้านเขาก็มาทำสถานที่ฮอลงตรงนี้หรือเปล่าเนาะ เนี่ยแบบเนาะ นี่น่าจะเป็นลานฮอ โอ้โหไก่แข่งแล้วตัวนี้ นี่เขาก็เตรียมลานฮอที่จะลงนะฮะเนี่ยเขากำลังเคลียร์พื้นที่ให้ดูโล่ง
เติมลงไป
5 กิโล เม่นหาโลเพราะฉันมาเป็นหลายกว่าหาโลเด้อ
10 20 10 โลเนาะ
บ่แม่นหาโลนะบอกไปหาโลบอกไก่ปานนี้เด้อ หลายกว่าหาเด้อ ใครไม่เชื่อมาลองพิสูจน์ดูได้นะคะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตขับรถต่อก่อนเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่โง่นขามนะครับบ๊ายบายอีกทีเดียวบาย
ค่ะ